ครับ เครื่องของเครื่อง Dustboy IN นะครับ วิธี config ก็จะให้เปิดฝาหน้าออก กดปุ่มสีเหลืองๆที่เป็นปุ่ม reset อันนี้นะครับ ค้างไว้ก่อน กด ตึก แล้วก็ใช้อีกมือหนึ่งกดสวิตช์เปิดเครื่อง โดยที่นิ้วนี้ยังค้างไว้ครับ แล้วก็นับต่อไปประมาณสิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ปล่อยนิ้วออก ใช้มือถือครับในการเปิดหาสัญญาณ Wi-Fi โดยสัญญาณที่เครื่องปล่อยออกมาจะมีชื่อว่า Dustboy เอ พี ครับ ถ้าหากเครื่องถามหา password ก็ให้พิมพ์ว่า password ตามตัวอักษรภาษาอังกฤษครับ P A S S W O R D เมื่อเชื่อมต่อได้แล้ว ถ้าไม่มี pop-up เด้งขึ้นมา ก็ให้เข้าที่แอปเบราว์เซอร์ พิมพ์ที่อยู่เว็บเป็น หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด สี่ จุด หนึ่ง จะเป็นหน้า ยู อาร์ แอล สำหรับการ config Wi-Fi ให้เลือกคลิกที่ config Wi-Fi ทีนี้เครื่อง Dustboy ก็จะถามหาว่าจะให้ทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ใดของอาคารติดตั้ง โดยตัวอย่างนี้จะใช้ตัวสัญญาณชื่อ config test แล้วก็ใส่ password ของจุดติดตั้งนั้นๆนะครับ กด Save จะขึ้นหน้าตามาประมาณนี้ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง จากนั้นหน้าจอเครื่อง ไอ เอ็น ก็จะทำการรีเซ็ตตัวเอง แล้วก็เข้าสู่หน้าตาการแสดงผลค่าฝุ่นนะครับ Wi-Fi Connect